ได้เวลามาอัปเดตสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้อยู่กับผมสุภวิทย์สงวนและฤทัยครับเริ่มต้นกันที่เหตุการณ์ผิดปกติที่ประเทศชิลีพบว่ามีปลาซาดีนนับพันตัวตายขึ้นมาลอยเกลื่อนในแม่น้ำกุยอูเล่ครับ ซึ่งเกิดในภูมิภาคอารากัญญาทางภาคใต้ของชิลีเมื่อวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นนับเป็นเหตุการณ์ปลาซาดีนตายปริศนาจำนวนมากหลายวันติดต่อกันแล้วนะครับขณะที่ผู้เชี่ยวชาญกำลังเร่งหาสาเหตุอยู่ว่าเกิดจากอะไร ด้านผู้นำชุมชนกุยอูเล่กล่าวว่าสถานการณ์นี้ถือว่าเข้าขั้นวิกฤตแล้วเพราะว่าปลาซาดีนตายเกลื่อนติดต่อกันเป็นเวลาห้าวันทำให้คนท้องถิ่นนั้นรู้สึกไม่สบายและมีอาการวิงเวียนศีรษะครับเธอบอกว่ารัฐบาลควรจะประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติและประกาศให้หยุดเรียนจนกว่าจะหาสาเหตุของปลาตายได้ขณะที่หัวหน้าชาวประมงกุยอูเล่เรียกร้องให้รัฐบาลท้องถิ่นส่งเจ้าหน้าที่มาเก็บซากปลาเพิ่มเพราะว่าตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ดำเนินการเพียงแค่ห้าสิบนายเท่านั้น และเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขชิลีเริ่มดำเนินการเก็บปลาซาดีนหลายตันไปทิ้งที่จุดอื่นครับและได้ส่งตัวอย่างให้กับผู้เชี่ยวชาญเร่งวิเคราะห์หาสาเหตุต่อไป กลับมาอัปเดตสภาพอากาศในประเทศไทยกันบ้างนะครับช่วงนี้อากาศยังคงร้อนอยู่เนื่องจากว่าหย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมอยู่ที่ประเทศไทยตอนบนได้แก่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางครับทำให้พื้นที่ดังกล่าวจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่และก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับส่วนลมฝ่ายใต้นะครับได้พัดลงมาปกคลุมอยู่ที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีลมกรรโชกแรงแล้วก็มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ครับก็ขอแจ้งเตือนนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนขอให้พื้นที่จังหวัดลำปางแพร่อุตรดิตถ์สกลนครนครพนมรวมถึงจังหวัดกาฬสินธุ์ระวังพายุฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงเวลาเดินทางก็ระวังต้นไม้ใหญ่รวมถึงสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงเอาไว้ด้วยครับต่อเนื่องกันที่สถานการณ์ภัยแล้งนะครับได้ทำให้น้ำตกซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดกำแพงเพชรตอนนี้แห้งขอดคาดว่าจะไม่มีนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ครับ น้ำตกที่ว่าก็คือน้ำตกคลองลานครับวันนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรได้นำอุปกรณ์บันทึกภาพโดรนบินขึ้นไปสำรวจที่หน้าผาสูงของน้ำตกครับปรากฏว่าไม่มีน้ำไหลลงมาแม้แต่หยดเดียว ที่ยอดผาก็มีแต่โขดหินและต้นไม้ลึกเข้าไปทางต้นน้ำสภาพก็แห้งขอดไม่ต่างกันครับคาดว่าสงกรานต์ที่จะถึงนี้คงไม่มีนักท่องเที่ยวมาชมน้ำตกเหมือนทุกปีที่ผ่านมาที่จะมีนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งหมื่น คนต่อวันเลยทีเดียวขณะที่ในตัวเมืองกำแพงเพชรแม่น้ำปิงยังคงมีน้ำมากอยู่ครับคาดว่าประชาชนจากทั้ง สิบเอ็ด อำเภอในจังหวัดกำแพงเพชรก็จะแห่มาเล่นน้ำที่แม่น้ำปิงแหละครับเพราะว่าเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่แห่งเดียวของจังหวัด นอกจากนี้ภัยแล้งยังกระทบช้างป่าส่งผลให้พวกมันไม่มีน้ำกินที่จังหวัดลพบุรีครับทางหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาจังหวัดลพบุรีก็ได้จัดชุดเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนรอบผืนป่าในเขตรอยต่อลพบุรีชัยภูมิและเพชรบูรณ์คุ้มครองพื้นที่ในช่วงแล้งจัดนี้เพิ่มเติมยิ่งขึ้นเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับราษฎรไม่ให้จุดไฟเผาวัชพืชลุกลามเข้าไปในพื้นที่ป่าและควบคุมดูแลช้างที่จะออกนอกป่าเพื่อมาหาน้ำกินขอให้ชาวบ้านอย่าตื่นตกใจและอย่าทำร้ายช้างครับเนื่องจากลำสนธิเริ่มแห้งแหล่งน้ำที่ทำสำรองไว้ในหลายปีที่ผ่านมาเหลือน้ำเพียงแค่สองแห่งที่กำลังเหือดแห้งเหมือนกันครับโดยพบว่ามีช้างป่าจำนวน สี่สิบสาม ตัวและแต่ละตัวต้องใช้น้ำถึง หนึ่งร้อย ลิตรต่อวันอาจจะทำให้ช้างเข้ามาหาน้ำในเขตชุมชนได้ ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีก็ได้เร่งประสานงานไปยังทรัพยากรบาดาลเขตสามจังหวัดสระบุรีให้เร่งเข้ามาขุดบ่อบาดาลในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาเพิ่มจำนวนสองบ่อเพื่อที่จะเติมน้ำให้กับสัตว์ป่าแล้วครับ ส่วนภัยแล้งที่จังหวัดชัยภูมิส่งผลให้ไม่มีน้ำประปาในสองพื้นที่สองอำเภอในวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายนที่จะถึงนี้ครับ วันนี้ผู้จัดการประปาส่วนภูมิภาคสาขาชัยภูมิได้มีหนังสือประกาศด่วนที่สุดจากการประปาชัยภูมิไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิให้รีบแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่รอยต่อสองอำเภอในเขตตำบลบ้านผือตำบลบุ่งคล้าตำบลหนองไผ่ตำบลโพนทองตำบลบ้านค่ายตำบลโนนสำราญตำบลรอบเมืองตำบลโคกสูงของเขตอำเภอเมืองชัยภูมิและที่ตำบลโนนแดงตำบลตลาดแร้งในเขตอำเภอบ้านเข้านะครับซึ่งจะได้รับผลกระทบจากระบบน้ำประปามีไม่เพียงพอและเกิดการไหลอ่อนหรือว่าหยุดไหลลงได้ในช่วงวันหยุดยาวตลอดเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่รอยต่อสองอำเภอสิบตำบลดังกล่าวช่วยกันประหยัดน้ำรวมถึงเตรียมตัวรับมือกับการขาดแคลนน้ำและเร่งหาแหล่งน้ำสำรองกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงนี้ด้วยชาวบ้านที่เดือดร้อนที่สุดเห็นจะเป็นตำบลบ้านผืออำเภอเมืองชัยภูมิครับเพราะว่าน้ำประปานั้นไม่ไหลมากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วและจะไม่มีน้ำใช้ตลอดเทศกาลสงกรานต์นี้ซึ่งถือว่าเป็นความเดือดร้อนรุนแรงที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยเจอมาครับ แล้วเราไปอัปเดตสภาพอากาศรายภาคใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันครับภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดตากน่านอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากทางตะวันออกของภาคอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีและสระแก้วอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรภาคกลางมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตร และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับ